เรียนชั้นป สองทับสอง เราจะเรียนรู้วิชาภาษาไทยในเรื่องของมาตรากบนะคะ มาตรากบคืออะไรนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูสไลด์กันก่อนนะคะ ไม่ยากเลยง่ายๆ
ค่ะ
ชื่ออ่ะ มาแล้ว อ่ะทีนี้มาดูความหมายนะคะ มาตรากบนะคะกอไก่บอใบไม้นะคะ อ่านว่ากบ คือคำที่มี บอใบไม
บอ้ใบไม้
เป็นตัวสะกด และมีปอปลา
ปอปลาเป็นตัวสะกดค่ะ
พอพาน ฟอฟัน
พานเป็น
และพอสำเภาเป็นตัวสะกดนะคะ
พอพอสำเภา
โดย บอใบไม้เป็นตัวสะกดที่ ตรงมาตรา แล้วก็มีเพื่อนของเขามาอีกสี่ตัวคือ ตืดตืดตืด
ปอปลา
ปอปลาพอพาน
ปอปลา
ฟอฟันพอ
พานฟอฟันพอสำเภาค่ะค่ะ
สำเภา อยู่ในมาตรากบเหมือนกันแต่ ไม่ตรงมาตรา คำว่าไม่ตรงมาตราหมายถึงออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้สะกดแต่เวลาเขียนจะเปลี่ยนรูปร่างมาเป็นแบบนี้ มีหลายคนบอกว่าเอ๊ะคุณครูแล้วหนูจะรู้ได้ยังไง เราต้องใช้วิธีการหนึ่งจำสองอ่านแล้วก็เขียนบ่อยๆนะคะ แล้วก็จะทำให้เราจำได้อ่ะทีนี้ไปดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กบนะคะ คุณครูนี้จะไปไวนิดนึงเพราะว่าในส่วนหนึ่งเราเคยได้เรียนมาแล้วนะคะ
ใครรักนะ
อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างคำคำที่หนึ่งคำว่า คาบ
ค่ะ
คาบ คออาบอ คาบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คาบเป็นคำกริยานะคะคำกริยาหมายถึงคำที่เป็นลักษณะของการแสดงออกทางร่างกายนะคะคาบตอนนี้ลูกหมาตัวนี้กำลังทำอะไรคะคาบอะไร
คาบกระดูก
ดู
อ่าคาบกระดูกนะคะคำต่อไปคำว่า
อาบน้ำอา
อาบน้ำเก่งมาก ออาบอ อาบ นออำนำไม่โท น้ำอาบน้ำนะคะคำต่อไปคำว่า
น้ำ น้ำค่ะ
ระเบียบ
ระเบี ยบ
รออา
ระเบี
ระ
ยบ
บอเอียบอ เบียบนะคะระเบียบนะคะ
เบี ยบ
ระเบียบคืออะไร ระเบียบก็คือกฎกติกาหรือวิธีการที่เราจะต้องปฏิบัติ ด้วยกันนะคะ จึงจะเกิดความเป็นระเบียบเช่น เมื่อมาโรงเรียนเป็นไงคะ เด็กผู้หญิงจะต้องมัดผมให้เรียบร้อย ไม่ใช่ปล่อยกระเซาะกระเซิงมานะคะ เด็กนักเรียนผู้ชายจะต้องเอาเสื้อนักเรียนเข้าไว้ใน
การเ
กางเกงใช่ไหมคะ ยิ่งมีระเบียบข้อห้ามเพิ่มขึ้นมาในสถานการณ์ปัจจุบันคืออะไรคะ
ค่ะ
เมื่อเราไปอยู่ในพื้นที่ใช้สถานที่ร่วมกันหนึ่งเราจะต้องใส่
ใส่
แม
ใส่แม
อ่่าเก่งมากใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยนะคะสองเป็นยังไงคะ
ส
ต้องหยิบจับอะไรก็จะต้อง
เว้นระยะห่าง
ล้างมือนะคะ
สองเมตร
สามต้องเป็นยังไงคะ
มือล้างมือครับ เว้นระยะห่าง
เว้นระยะห่างใช่ไหมอ้าวจะมาเอาหัวสุมกันอ่านหนังสือด้วยกันเหมือนเดิมได้ไหม
ไม่
ไม่ได้นะคะ
ได้
ถ้าเปิดเทอมขึ้นมาอีกใครเอาหัวสุมกันกับเพื่อนนะ คุณครูนี้จะจับเป็นยังไง ขีดเส้นไว้คนละมุมเลยนะคะ ห้ามให้เข้ากัน ดินสอปากกา ยางลบ ต้องจัดหามาให้ครบของตัวเอง จะไม่มีกล่องดินสอกองกลาง จะไม่มีการไปยืมเพื่อน เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่าป้องกันการติดเชื้อนะคะอ่ะทีนี้ต่อไป
เอฟาดใส่หน้าปัว
คำว่า
ฟาดปัวเลยเด้
ตะ ขาบนะคะตออาตะ
ตา
ขออาบอขาบ
พอ
ตะขาบนะคะเป็นสัตว์มีพิษนะคะ
ตะขาบ
ถ้าเด็กๆเจอแล้วจะต้องถอยออกให้ไกลนะคะ ทีนี้ให้เราสังเกตนะคำว่า คาบ อาบน้ำ
ค่ะ
ระเบียบ ตะขาบ คำเหล่านี้ตัวสีแดงนี้คือตัวอะไรสะกดเอ่ย
บอใบไม้
อ่าบอใบไม้สะกดซึ่งตรงมาตราไหม
กดค่ะ ตรง
ตรงนะคะ ตรงมาตรานะคะ เยี่ยมมาก อ่ะ หน้าต่อไปนะคะ ไปดูหน้าต่อไปคำว่า
รู
ทูบ ทูบนะคะ ทออูปอ ทู
ป
คำต่อไป
รูปภาพ
รูป ภาพ รออูปอ รูป พออาบออาพอ
ภาพ
ภาพนะคะ รูปภาพ คำต่อไปนะคะ ยี
ยีราฟ
ราฟนะยออี ยี รออาคอ
อาโป
รับ เก่งมาก คำต่อไป
ลา
คำว่า ลาบนะคะ
รัก
ลออาทอ ลาบ
ลา
คุณครูนี้พูดแล้วเมื่อวานคำว่าลาบที่เป็นพอสำเภาใช่ลาบเป็ดลาบไก่ไหม
ไม่
ไม่ ถ้าลาบเป็ดลาบไก่ใช้อะไร
ใบไม้
บอใบไม้ใช่ไหมอันนี้คือโชคลาภอ้าวไม่แน่นะวันนี้คุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะมีลาบตัวนี้นะเออหรือว่าครูนี้จะมีลาบตัวนี้ อ่ะทีนี้ให้เด็กๆสังเกตนะคะเด็กๆสังเกตทูก ยีราฟรูปภาพแล้วก็ตรงพอสำเภานะคะ
รูป
คำเหล่านี้เป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตรา กบที่
กบ
ไม่ตรงมาตรานะคะพอเข้าใจไหม
เข้าใจ
อ่าเข้าใจ
ครับ ครับ
จำคำดีๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูนี้จะ สอบเขียนคำนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำที่อยู่ในมาตราแม่กบนะคะอีกคำ อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างคำนะคะคำที่หนึ่งอ่านตามครูนี้นะคะตะขาบ
ค่ะ
อ่าคำต่อไปสิบแปด สิบแปด อ่าเก่งมากคำต่อไป ตะเกียบ
เกีย
คำต่อไปนะคะดอกปีบ
ระเบียบ ดอกปีบ
คำต่อไปอาบน้ำ
อาบน้ำ
คำต่อไปนะคะกอโอบกอด
โอบกอด
อ่าฟังคนนี้ก่อนนะคะตะขาบสิบแปด
ตะขาบ
ตะเกียบ ดอกปีบ
ดอกปีบ
อาบน้ำโอบกอด
น้ำอบกอด
คำเหล่านี้ตัวหนังสือสีแดงที่เด็กๆมองเห็นคือ คำที่อยู่ในมาตรา กบ ตรงหรือไม่ตรง
ตรง
ตรงหรือไม่ตรง
ตรง
ตรงนะคะอ่ะทีนี้คุณครูนี้ขอถามเพิ่มเติมนะคะ คำว่าดอกปีบ ใครรู้จัก
บอกไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้จักครับ
อ่ะดอกปีบสีอะไร
สีขาวครับ สีขาวครับ
เออสีขาวมีกลิ่นไหมคะ
มี มีกลิ่นหอม
มี
อ่ามีกลิ่นหอมเด็กๆเคยเห็นไหมคะ
ไม่เคยเห็นครับ เห็นค่ะ ผมไม่เคยเห็นครับ
ไม่เคยเห็นเลยเหรอ โอ้ แสดงว่า
ไม่เคยเห็น
มาโรงเรียนแล้วไม่สังเกต มีหนึ่งต้นอยู่หน้าโรงเรียนเลย อยู่ข้างๆสนามฟุตบอล
ผมอยู่นะ
ใกล้ๆกับเสาธงนึกออกไหม อ่า
นึกออกครับ
ครูนี้ยังเห็นเด็กบางคนไปเอาดอกของเขามาร้อยต่อกันเป็นสร้อยเลยนะคะ ต้นนั้นแหละคือต้นดอกปีบ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
อ่า
ค่ะ
อ่า เดี๋ยววันไหนมาโรงเรียนนะคะ จะพาเดินไปที่ต้นดอกปีบให้เห็นเลย อ่า ทีนี้ดูคำต่อไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า คำต่อไปคำว่า คำสาป
คำสาป
คำสาปนี้ดีหรือไม่ดี
ไม่ดี
อ่า ไม่ดีนะคะ คำว่าสาป คำว่าแช่ง นั่นหมายถึงเป็นคำที่ไม่ค่อยเป็นมงคลนะคะ ให้ความรู้สึกที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อไม่อยากมีคำสาปคำแช่งนะคะ ก็เราก็จะต้องทำตัวให้เป็นเด็กดี เป็นคนดีนะคะ อ่ะ ทีนี้คำต่อไป ยีราฟ
ยีราฟ
คำต่อไป ทัพพี อ้าว
ครับ
ทีนี้คุณครูนี้ถาม ทัพพีนี่เป็นยังไง ใช้คู่กับอะไรทัพพี
ครับ คู่ครับ
ใช่เหรอ
การทำแกงอะไรสักอย่างครับ
อ่า ทัพพีจะคล้ายๆช้อนแต่ว่ามันอันใหญ่ใช่ไหม อ่า ถ้าเขาถามว่าคู่กับอะไร
ใช่ค่ะ
ส่วนมากทัพพีจะคู่กับหม้อใช่ไหมคะ
ใหญ่ แบนแบน
เมื่อกี้ได้ยินบางคนบอกว่าทัพพีใช้คู่กับกระทะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ อันที่ใช้คู่กับกระทะคืออะไรคะ ตะหลิวใช่ไหม อ่าเป็นถาดบางๆ
หลิวผัด ค่ะ
เหมือนหัวขาดน่ะ อ่า เป็นด้ามตัก อ่ะ ทีนี้คำต่อไป
แม่แม่นี่ของงาม
สัปดาห์
แม่
สัปดาห์
เสือเสือ
อ่ะ ทีนี้สัปดาห์ไม่อธิบาย ไม่อธิบาย หนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน วันที่หนึ่งของสัปดาห์คืออะไร วันอะไร
อาทิตย์
อ่า วันอาทิตย์เก่งมากนะคะ อ่า ทีนี้คำสุดท้ายคำว่า ชูชีพ
ผู้ชี
อ่า ชูชีพ ทีนี้คุณครูดีให้เด็กๆดูคำตรงนี้นะคะ คำสาปตัวอะไรสะกด
ปอปลาค่ะ
ปอปลา ยีราฟตัวอะไรสะกด
ปอปลาค่ะ
ฟอฟัน ทัพพีตัวอะไรสะกด
ค่ะ
อ่า สัปดาห์ตัวอะไรสะกด
ปอปลาค่ะ
ชูชีพตัวอะไรสะกด
ปอปลา พอพานค่ะ
พอพานอ่ะทีนี้เด็กๆฟังนะคะ คำที่เป็นตัว สีแดงสะกด พยัญชนะสีแดงที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด คำเหล่านี้อยู่ในมาตราแม่กบ โดยเป็นตัวสะกดที่ ไม่ตรงมาตรานะคะอ่ะทีนี้เด็กๆอ่านเองค่ะ อ่านตามคำที่คุณครูนิวงศ์คำที่หนึ่งอ่านว่า
คำสั่ง
เยี่ยมมากค่ะ คำที่สอง
ยีราฟ
คำที่สาม
ที
เก่งมากค่ะคำที่สี่
ดา ดา
เก่งมาก คำที่ห้า
ปูชี
ชูชีพ อ่า โอเค เยี่ยมมากนะคะ
บ้าบ้า
อ่ะ ทีนี้คุณนี้จะกลับไปหน้านี้ เป็นยังไงคะ วันนี้ยากไหม
ไม่ ยาก
ไม่ยากนะคะ ฟัง ทีนี้คุณครูนี้จะถามทบทวน วันนี้เราเรียนมาตราอะไรตกลงแล้ว
แม่ แม่กบค่ะ
แม่กบ อ่ะ แม่กบคือคำที่มี
บอใบไม้
อ่า บอใบไม้สะกดตรงที่ตรงมาตราใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวอะไรมาสะกดอีก
ปอปลาค่ะ
ปอปลา
ใบไม้
พอพาน
พอ
พอ อ่า พอฟัน แล้วก็ พอ สำเภาใช่ไหมคะ โอ้ยไม่ยากหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เด็กๆจะฝึกการเขียนคำให้เด็กๆจำดีๆนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูนี้จะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้นะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดวันนี้จะอยู่หน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบแปด นี้จะเป็นการนำมาตราตัวสะกดทั้งสามมาตรามานะคะ